ประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ บอกเลยว่าไปไสไกล เวียนไปเวียนมาอยู่นี่แหละครับ ล่าสุดนะครับ เพจดังก็ได้เว้าถึงบุคคลหนึ่งนะครับ เพิ่นบอกว่าเธอบ่แม่นเจ้าบ้านไง สาว คุณเธอสิพาหลานกลับมาก็ได้ รู้ทั้งรู้ว่าพ่อเขาสิไปหาลูกแหม นี่ล่ะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้น คุณป้านะครับ เพิ่นได้โพสต์ข้อความ เพิ่นโพสต์บอกว่าจั่งซี้ครับพี่น้อง เพิ่นว่า ขอถามแหน่จ้า ขึ้นบ้านใหม่ ข้าเจ้าให้นอนจักคืนจ้า ขึ้นวันที่สามสิบ พ่อข้อสองห้าหกเจ็ด สำหรับคนที่ว่าข่อยจั่งใดบ่พาหลานกลับยโส วันที่หนึ่งมันครบสามคืนหรือยัง ไผบ่ถือ แต่ข่อยถือ เพราะข่อยยังถือโบราณอยู่ นี่ล่ะครับ มันสอดคล้องกันกับที่เพจนั้นเพิ่นเอามาเว้าเนาะครับ บอกเลยว่ามันบ่วนเวียนไปไสครับ มันอยู่นี่ล่ะครับ แล้วมันมาเข้ากับผู้ใหญ่บ้านบ่เรื่องบางเรื่องได้แค่ถอนหายใจและบอกตัวเองว่าช่างแม่ง อืม บอกง่ายๆช่างแม่มัน จั่งซี้ล่ะครับ คือคนมันจักสิว่าจั่งใดเนาะ เว้าง่ายๆมึนก็มึนไปโลด มึนตาใสนี่เอา อันนี้ล่ะครับ เราก็คงสิออกอาการแบบนั้นอีหลีครับ จักสิว่าจั่งใด รู้อยู่ว่าพ่อเขาสิไป แต่ว่ากูสิบ่มา เออ ตอนนี้มันเริ่มสิคักไปแล้วล่ะครับ แล้วรอกับเบิ่งกระบวนการทางศาลเพิ่นสิว่าจั่งใดนั่นล่ะครับ มันต้องมี ผมบอกแล้วมันบ่ได้แค่ส่ำนั้นดอกครับ มันต้องตัดสินให้เด็ดขาด เพราะว่าบ่ บ่จั่งใดก็พุ่นก็เอาพุ่นคือเก่าครับ ผู้ใหญ่บ้านคือคนนอกครับ คือตอนนี้มองแบบบ่เอาพี่เอาน้องบ่นั่นบ่นี่ล่ะครับ อดีตคือช่างมันกูบ่สน มึงเป็นไผก็ตาม เขามองจั่งซั้นแล้วครับ แทบสิว่าบ่แม่นพ่อพู้นเดะ ก็แล้วแต่นั่นนะครับ อันนี้คือส่วนที่เพิ่นมอง แต่ลูกเพิ่นแหม มันบ่แม่นอิหยังเลือดเนื้อเชื้อไขนี่แหมครับ เว้าง่ายๆผู้ใหญ่บ้านเลาเป็นคนเฮ็ดมานี่ล่ะ เอ้า คือสิใจจืดใจดำคักสุแท้วะ ถ้าพ่อบ่ให้พ้อลูกมันสิจั่งใดครับ นั่นล่ะครับ ดีแล้วล่ะครับ ฟ้องเอาให้มันมีบทสรุปจั่งใดจั่งหนึ่งน่ะ ให้มันเด็ดขาดออกมาครับ บ่ซั้นก็เรื่องแบบนี้ก็คาราคาซังกันบ่จบบ่สิ้นครับ สุดท้ายผู้ใหญ่บ้านเลาก็เป็นตาเหลือโตนคือเก่าครับ สิบ่ได้พ้อลูกปานนั้นบ่ ซุมื้อนี้จักโทรไปจักให้เว้าให้เบิ่งบ่บุครับ เราก็บ่รู้นำเนาะ นั่นก็แล้วแต่เพิ่นล่ะครับ เพิ่นถือโทรศัพท์เนาะ เราก็บ่ได้อยู่ใกล้ เราก็แค่เบิ่งจั่งซี้ล่ะครับ อันตรายครับช่วงนี้สิบอกเลย เพราะหยังสื่อโซเชียลเฮ็ดอิหยังมาแหน่นี่ บอกเลยว่าคักอีหลีครับ ข้อดีข้อเสียที่เราเฮ็ดมานี่รู้รู้อยู่ครับ อย่างที่บอกล่ะครับ ข้อมูลต้องชัดเจนนะครับ สิไปเว้าสุ่มสี่สุ่มห้าหรือไปเอาเรื่องอิหยังของผู้อื่นที่บ่แม่นของตัวเจ้าของมาเกี่ยวข้อง มันก็บ่แม่นครับ หลายๆคนหรือว่า เอฟ ซี บางคนก็บอกล่ะครับว่า มีแต่เอาข่าวไปตีกระแสพู้นล่ะ มีแต่ว่าให้คนอื่นรับกรรม บ่คิดเบิ่งว่าตัวเจ้าของปลอมเป็น หรือว่าเฟซอวตารขึ้นมา เพื่อสิให้ตัวเจ้าของมีความชอบธรรมในการเว้าแบบนี้เนาะครับ ก็แล้วแต่ล่ะครับ สิไปสร้างตัวตนอิหยังขึ้นมา สิไปเฮ็ดจั่งใดก็แล้วแต่ มันก็บ่มีผู้ใดว่าดอกครับ อยากเฮ็ดก็เฮ็ดโลด แต่เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยนั่นล่ะครับ อืม ไปเบิ่งติ มีอยู่หั้นล่ะครับ พยายามทำท่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้ล่ะครับ พลังบวก อืม ผมบ่อยากบวกอิหยัง บวกตอนนี้ฝนกำลังตกครับ แนวอิหยังไปนอนหาเกียกกินหญ้าอยู่หั้นล่ะครับ นั่นล่ะบวกครับ อยู่บ้านมีแต่เอิ้นแบบนี้ครับ มักพลังบวกก็ไปเกลี่ยขี้ตมเท่านั้นแหล้วครับ ลองเบิ่งติแหล้ว ถ้าบ่ม่วนออกลอก คือกันครับ ถ้าไปเฮ็ดจั่งซั้น มันก็แปดก็เปื้อนออกมา ทางที่ดี หลายๆคนเพิ่นบอกว่าให้นิ่งไว้เนาะครับ มีคนปรารถนาดีบอกจั่งซั้นว่าให้นิ่งไว้ดีที่สุด แต่นี่แหละครับ บางเทื่อมันก็บ่ได้เชื่อฟังผู้ใดเด้ คนเรามันก็มีอีโก้เป็นของตัวเจ้าของ ก็เลยไปเฮ็ดจั่งซั้นออกมาล่ะครับ อย่างที่บอกล่ะว่าเพจหลายๆเพจที่เพิ่นเว้ากันนี่ เอาลงไปแหน่แล้วก็โดดงับนั่น ผมบ่รู้ดอกว่ามันแม่นอิหยังแหน่เนาะครับเนาะ คนก็เลยมองว่ายังบ่ทันจบทันสิ้นตั่วนี่ ยังอยากหาเรื่องหาราวสร้างประเด็นต่างๆขึ้นมาเพื่อสิให้ตัวเจ้าของมีความชอบธรรมอิหยังเพื่ออะไรกันแน่ เอาว่ากันไปครับผู้ใดมักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นดอก ต่างคนก็ต่างมีความคิดเป็นของตัวเองอีโก้ไผอีโก้มันครับ มันบ่ได้ยอมกัน มันก็เลยเป็นแบบนี้ล่ะครับบ่มีคำว่าลดลาวาศอกเป็นที่แน่นอนล่ะครับ ต่างคนก็ต่างเฮ็ดล่ะครับเส้นทางไสไผของมันล่ะครับ แต่ว่าเมื่อเห็นคนอื่นมันได้ดีแล้ว มันก็บ่นี่ดอกครับ ความอิจฉาริษยามันก็เกิดขึ้นอยู่แล้วครับ ซึ่งงานผู้ใหญ่บ้านเราบ่ปิดฤดูออกฤดูกาลนี่ครับเราไปเราสามารถรับได้ซุหม่องครับ ของเรามันเป็นวงดนตรีครับ ไปได้ครับ เขาเล่นในผับในหยังมันได้เบิดซุแนวครับบ่แม่นว่าวงใหญ่ต้องไปตั้งเวทีอยู่หั่นโอ้ยบ่ล่ะครับ นี่แหละครับคือข้อดีของเราที่เฮ็ดอิหยังแล้วแล้วก็เบิ่งแล้วบ่ได้จำเป็นต้องสร้างอิหยังมันใหญ่มากมายแต่ว่างานแน่นงานหลายเออจนบ่มีมื้อพักเนาะครับลางมื้อ สองสาม งานธรรมดาที่ไหนครับ มันต่างกันครับ นี่แหละคือข้อแตกต่างของคนนะครับ ที่เฮ็ดแล้วมันมองว่าคุณภาพหรือว่าโซเชียลที่ใช้ให้มันเป็นประโยชน์นี่มันแตกต่างกันนะครับ เบิ่งเอาโลดครับว่าไผเฮ็ดถูกทางแน่หรือบ่ถูกทาง หรือแค่ประชดประชัน หรือว่าต้องการหาอิหยังบางสิ่งบางอย่าง นั่นล่ะครับ สุดท้ายไผสิเจ็บบ่เจ็บรอเบิ่งโลดครับว่ามันมีบทสรุปเป็นที่แน่นอนล่ะครับ